ปิดสิ
สวัสดีนะทุกคน เอ่อหลังจากคลิปที่แล้วที่มินดี้อัปเกรด pickaxe เป็น miner เดี๋ยวนะเธออัปเกรด pickaxe เธอยัง เรารู้ในคลิปนี้เพื่อจะทำให้
ยัง
pickaxe โอ พี นะทุกคน แล้วก็เกมนี้นั้นชื่อว่า Subterra นะ
เอามา
ถ้าทุกคน โอ้ยถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปที่เราก็ไปดูเลยนะ
ไม่
ก็ตอนนี้เราอยากจะอัปเกรดกระเป๋าอะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะมินดี้ซึ่งยิ่งเอ่อไปลึกขึ้นในเอ่อเอ่อถ้ำอ่ะทุกคนจะยิ่งเจอสัตว์ประหลาดโหดขึ้นอะไรเราได้ยินแต่เธอหมู่ฮีฮีทั้งวันอ่ะจะให้เราดูอะไรอีกกับดี้
แล้วคงดูสิ หมด
เราไม่เข้าใจเธอจริงๆอะไรคือหมู่ฮีฮีฮีเนี่ย
หมดโอ้ย
อ๋อ lazy mine นี่ก็ใช้ระเบิดได้นี่
อะไรเธอบอกว่าฉันเลซี่เหรอ
ไม่หมายถึงเราอะ Bro doesn't know ว่า
เจอ
ไม่เราเผลอระเบิดเผลอไปผิดที่
ฉันเจอหีบสเอ้ย
กระเป๋าเราเต็มอ่ะ
คีมีหีบอยู่ตรงนี้ฉันขอนะคีอีกแล้วคีอะไรเนี่ย
อ๋อใช้ copper ingot เหรอโอเคตกใจนะว่าใช้
ไม่
กระเป๋าเธอเต็มมันดีมันดีเดี๋ยวว่าไงเธอสังเกตป่ะทุกครั้งที่เราอัปเกรด pickaxe อะมันยิ่งต้องเก็บ item เยอะเธอคิดป่ะนั่นแหละทำไมเธอควรอัปเกรดกระเป๋ามันดี
เอ๊ะ
เพราะไม่งั้นมันจะเป็น problem เพราะต้องขายหินตลอดเวลาซึ่งไม่ได้ดูนี่นะกระเป๋า before ตึงตึงตึงเดี๋ยวนะเธอจะขาย rocks เหรอเธอพูดดิ I like rocks
I like rock.
เห็นไหมมันเวอร์ตรงไหน
เอามานี่เอามานี่หน่อยเอามานี่หน่อย
ดูแล้วมันดิดูนี่นะ
ฉันบอกว่าเอานี่หน่อย
ดู มันดิดูกระเป๋าเราจับเกียร์แล้วนะดูนี่นะยามันดิมาดู
เดี๋ยวนะขอขอขอขายนี้ก่อน
ขอร้องมาดูขอร้องเธอจะขายโคไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ได้นะมาเร็ว
ก็มันเปลืองกระเป๋าเนี่ย
ต้องขุดเยอะกว่าเธอนี่ดูนี่นะก่อนหน้านั้นอันนี้กลายเป็น copper อย่างแสงสว่างจ้าเลยเราจะเก็บอัปเกรดกระเป๋าเพิ่มดีกว่า Iron Ingot หรอเราไม่มีอ่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สามร้อยสล็อตแล้ว
บีบีบูบ
เอ้ยโยมินดี้เราไปขุดก่อนนะ นี่มาตรงนี้ก่อน เธอเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของ Legendary Miner หรือเปล่า ตามเรามาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาเร็ว
ขอเสียไปเจอ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
No please มาโหล
ไม่อยากพึ่ง เออยี่สิบ
เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้
ยี่สิบเก้าโอเคยี่สิบเก้า อันนี้คืออะไรใช่ไหม
รอ tin
ยี่สิบเก้า
ต้องการ smelt tin เหรอ
ใช่
เธอต้องการ smelt copper เหรอ
หื
กด exit ก่อน
เดี๋ยว
กด exit กด close
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
ดำดำ bro มาให้พี่เล่า พี่บอกแล้วมัน tin อะไร น้องต้องการ copper ไอตาบอดสี เนี่ย นานมาแล้ว Minecraft Steve อะ เขานั้นเป็นคนที่แข็งแรงมาก
เวชควีชั่น
เขานั้นเป็น the legendary miner Minecraft Steve นั้นจะเทพ
ฉันเวชชิงมากเลยอะอะไรอ่ะ
Minecraft Steve Minecraft Steve คือนักขุดเหมืองที่เก่งที่สุด เขานั้นจะใช้ pickaxe Netherite ของเขา และเป็นเทพเจ้าสตีฟ ฮ่า ฮ่า ถ้าเธออยากมีหนวดเหมือนเขา เธอต้องขุดให้เก่งเข้าใจหรือเปล่ามินดี้ คราวนี้เนื้อเรื่องเราหายไปแล้ว ไปขุดเหมือง เราเป็น Minecraft Steve เร็วมินดี้
อันนี้อีกนิดนึงไม่เจ็บคอแล้ว
นี่เธอดำดำมากเลยอะมาเร็ว เธอดำดำมาเธอตาบอดสีอะ สีส้มกับสี tin น่ะเหรอ เดี๋ยวนะเธอ
จบ
ไม่จบมินดี้ Miners never give up
บะเอามานี้
ไม่มินดี้ไม่ bye bye อ๋อ เธอ bye เหรอ เดี๋ยวเราขุดเราอยู่
พูดอะไรแล้วของ
Never give up เฮ้ยเราได้ recipe scroll อะ Yo Sticky dynamite recipe What the heck? หลังจากที่มินดี้นั้นเศร้า เธอนั้นพร้อมที่จะเป็น Minecraft Steve ในตำนาน
เสียดายอะไว้
นี่
ไว้โบไว้
ห้ามกินเดี๋ยวติดคอ ใครเมนดี้นั้นใครเครียดก็เลยเริ่มดื่มบอลส์บอลเขียว
ดื้อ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 
พูดอะไรเนี่ยนี่
ดื้อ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 
What the heck?
Balls มากินบอลส์กัน
Hey yo
บอลส์เค็มมาก
หลังจากนั้นเมนดี้เริ่มกินบอลส์เขียวๆที่น่าจะมาจากเอเลี่ยน หลังจากที่เมนดี้แข็งแรงขึ้น เมนดี้ได้เลือกที่จะกินบอลส์ตลอดไป แล้วนี่ทำไมเธอเรชิ่งแล้วเธอต้องกินบอลเขียวๆมันคืออะไร
มันคือบอลส์
อะไรคือบอลส์
มันคือบอล
เฮ้ยเมนดี้เราอัปเกรดได้แล้ว
อ่า
Yes
ฉันไม่ไปถึงนายแล้ว
Yes เราอัปเกรดได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเถอะมันย้อย
Yes มันดีเราอัปเกรดได้แล้วมันดีเราอัปเกรดได้แล้ว
เดี๋ยวแม่
Congratulations.
ถือเน็กคุง
Yes มันดี Yes
เป็นอะไร
เป็นคน
ฉันบอกว่าเป็นอะไรหมายถึงอาการน่ะง่าย
อะไรต้องการ Tree Slime Chunks กับไดนาไมต์เพื่อที่จะอัปเกรดระเบิด
แบ็คเต็ม
กลับขึ้นมาเร็วมินดี้มาดูนี่ นะเราดูเธออัปเกรดของเธอเธอต้องมาดูแล้วสามาเร็วเร็วเราจะอัปเกรดกระเป๋าเราแล้วหมายถึง
อะไร
pickaxe เราดูเนี่ย
ดูอยุนี่
pickaxe เราเริ่มขาวแล้วอะจากน้ำตาลไปขาวมาเร็วมาเร็ว
พูดอะไร ฉันต้องการทินกับ
yes yes มาเด้
copper
เดี๋ยวนะ เอาทองไม่พอเหรอทำไมขายของแป๊บ bro buy more gold clickbait นี่นาขายอันนี้ให้หมดเราต้องขายอันนี้เราขายเราเงินไม่พอมันดิอ๋อเราอัปเกรดไปแล้ว yes นี่ดู ดูมันดิ yippee yippee มากระโดดขึ้นมาบนนี้ ดู pickaxe กันใหม่ของพวกเรา Yippee yippee วันนี้ tier เจ็ดแล้วก็ tier เจ็ดเอ้ยเรา tier แปดเราเกินเธอไม่ดิ
เอ้ย
เราต้องการ tin ingot อะกับ coal อะ yes sir bye bye noob
บอลไม่เห็นพอเลย
bye bye noob
บอลไม่พอ
เร็วไอ้ noob มาเร็ว
หมดแล้วเหรอ บอลหมดแล้วอะบอลหมดแล้ว
Yo มา warp ดิ warp ไปตรงหินดิ ไปเป็น cave miner ไปไม่ใช่ spelunker bro เขาน่าจะมีหมู่บ้านเยอะๆนะ
มาอะ
Random teleport เออ warp ไปตรงนี้นะ
เฮ้ย
ว้าเธอเจอ
แบตเต็ม
เราไม่ เราไม่ต้องการ copper ละ เฮ้ย <laughs> เมนเด้เธอรู้สึกไง
Betray you betray me you betray me
เธอร้องอะไรอยู่เนี่ย เราขุด iron ได้แล้วอะเกมรู้ว่าเราต้องขุด iron ในที่สุด เกมก็เลยให้เรา เอ่อ อัปเกรด pick เอ่อ ก็เลยให้ quest daily quest Yo let's go เตอเตอเตอ
B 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 Iron ฉันมีได้ไง เออช่างมันเก็บไว้ดีกว่า
Amethyst Crystal เออ เกมนี้ดีทุกคน
เออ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 
เกมนี้สนุกทุกคนไปลองเล่นได้เลยนะ
เออเออเออดู ฉันจะแก้แค้นอี
โอ้เรากระโดดหลบกันเลย
ฉันจะแก้แค้นอีทิน
เราทำ daily task เสร็จแล้วเราแก้แค้นอะไร เราไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวนะ ที่เราขุดอยู่มันคือใต้ด่านหินหรือเปล่าอ่ะ
I don't care จริงเหรอ
โอ้น่าจะใช่นะ ใต้หมู่บ้านหิน caveman อะตลกตรงไหนดิ อย่า disrespect พวก caveman
เฮ้ยทินทีอ่ะ
ขุดอ่ะเราแนะนำให้เธอขุดแล้วกระโดดไปที่อื่นนะ เออ สร้างช่องให้หนี คราวนี้ขุดเลย คราวนี้ขุดเลยมินดี้ กระโดด
กระโดดไม่ทัน
อาจารย์อ่ะอ่ะอ่ะเธอพูดใครขับอยู่
ใครขำเฮ้ย
เนี่ยพอต้องมี raw tin ตั้งเจ็ดสิบห้าอันไหน
ดีดี
ดึงตึงตึงตึงกิกอมินดี้โกดตึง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 กิกอมินดี้
ขยุ่งกับฉัน อะไรนะคุงพูดเลย
เธอนั่นแหละทำอะไรเนี่ย Tin
อืมอืมอืม
pickaxe พวกเราเริ่มขาวแล้วว่าดูในที่มืดดิ ไร Many crazy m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 any crazy
โอ้โอ้โอ้ มินิ crazy
เธอดูดิเห็นว่า pickaxe ขาวแล้วอะ
เออ
pickaxe เธอยังน้ำตาลอยู่เหรอ pickaxe เราขาวแล้วนะรู้ป่ะ
เออเธอก็เหมือนเราไม่ใช่หรอ
ไม่ pickaxe เราขาวแล้ว
หยุด
ไม่มาดูสิกลับมาที่ surface
ไม่แต่คงคือเอาดีๆนะ คือ pickaxe เธอดำแล้วของฉันขาว
ผิดไหมเนี่ยมันมีแต่ pickaxe copper อะไรทำไมถึงอะไรอะดีอะไรทำไมถึงอะไร
หา pickaxe copper
อืม
คืออะไรอะ
ก็ copper ไงเธอไม่รู้เหรอ Yo what the heck เราขุดก่อนเอาบล็อกลาวาก็แค่บล็อกแสงนี่นา
อุ้ยเจอ
tin เยอะมากเลยใต้ดินทำไมไม่มีใครบอกเรา
เอ้ย บูบู
กลายเป็น tin pickaxe
โอ้ยโอ้ โอ้
เจ้าใครร้องเพลงนี้เนี่ย ใครพ่นขี้มูกเนี่ย ใครพ่นขี้มูกเนี่ย เราถามว่าใครพ่นขี้มูกทุกที่
ไม่มีใคร
ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ ถ้าเกิดทุกคนคิดว่า เอ่อ ใครเป็นคน เอ่อพ่นขี้มูกก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะทุกคน
อะไรนะคุณพูดขี้มูกอะไร
ขอฟังสิ
อะไรจะทำเสียง
อะไรเธอนั่นแหละ
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม
เรามีหินอยู่เจ็ดสิบห้าอันกับ tin อยู่สี่สิบเจ็ด
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม
นี่อยู่ขั้นบนแล้วอยู่ขั้นบนไปนะไม่งั้นเธอจะเสียใจเมื่อเจอ item ดีเพราะว่าอยู่ขั้นบนไปก่อนเรามีอะไรจะโชว์เธอ
ดูแน่
พูดจริงๆเราขุดบล็อกสองร้อยอันเยอะกว่าเธอ
หก
เธอ เธอ is not a grass block ไม่มีที่เธอเป็น black block block เพราะอันนี้เธอเป็น black grass block
เฮ้ยหยุดดิ
เดี๋ยวดิดูหน้าจอดิ
Stop stop
มินดี้เป็น black grass block เออ enough jokes เรา
อย่าเพิ่ง
เมนดี้ตามเรามา
หยุด
Please
หยุดขอขายก่อนขอขาย
ไม่มาก่อน
พี่คะขอขายหน่อย
มาดูก่อนตามเรามา แม่จะโชว์เธอว่า pickaxe พวกเราต่างกันยังไง ตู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  ดูนี่นะ เธอเห็นปะ pickaxe เราอะขาวใช่ไหมดู pickaxe เธอ ไม่เชื่อลองไปลึกกว่านี้ ดูนี่นะ pickaxe เธออะ copper ใช่ไหม
ขึ้นไปสิ
pickaxe เธออะ copper ใช่ไหม pickaxe เราอะ tin เออแค่นี้แหละ
อย่ายุ่งกับเรา
What อยู่อยู่อยู่พูดอะไรเนี่ย เรา pin อันนี้ก่อน ต้องการ tin เจ็ดสิบห้าอันกับโทแพสสิบอันเหรอ อะไรคือ topaz hell น่ะ
โค สิบ เอ็ด
เฮ้ยเราขุดเอ่อหินเอ่อ iron ได้แล้วนี่ เราต้องแยกทางกัน
อืม
เอ็มดิ you shut up อะไรตลกตรงไหนเนี่ยมันปัญญาอ่อน
อืมหมอเอะ
มันปัญญาอ่อนมันดีอยู่แล้ว
ฉันเป็นอะไรอุ้ยแล้ว
copper ไม่น่าสนใจแล้ว
ตัวมันสนใจสนใจเธอ
เฮ้ย irons
เดี๋ยวฉันจะนำหน้าเธอนะรู้ไหม
ขุด iron You never surpass me Mindy.
I pass you.
No you not. คุณจะไม่มีวันแซงหน้าเรา
คุณเลยเหรอโหสุภาพมาก
เราขุดก่อน ได้มาสิบห้า เอ็กซ์ พี ดี
หยุดตัวอะไรเนี่ย
อะไร
มันนะคุณทำได้
ไม่ก็ sigma sigma boy sigma boy sigma boy อะไร
ไม่ถึง มา
What are you doing bro bro
Don't know.
ยูมันเหมือน coral เลยอะไอ raw iron
สิบ
เราเป็น novice เธอเป็น rookie มันต่างกันเนาะมินดี้ Dirt block หรือป้าเธอน่ะจะพูดจริงๆ เธอก็เหมือน dirt block กันนะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ถ้าไม่เชื่อ เห็นปะ pickaxe เราต่างกัน pickaxe เธอแค่อยู่ตรงแสงดู
นก
เห็นปะ
เออหยุด
คราวนี้จะฟังแล้วนะ
ก็เธอชอบ
You never surpass me แล้วตลกตรงไหน You never surpass me อะไร Bro อย่าหล่อเลียนเราดิ You will never surpass me.
หยุด
เราจะได้ basalt อะหน้าเหมือนเธอเลย basalt อะ basalt red โอเครอ iron เราไปประตูมิติแล้ว
ตุงคุสนี่คือนี่คือนี่
เธอพูดอะไรอะ
อะไร ไม่ได้ด่าไม่มันคือภาษาจีนนะ
หยุดเดี๋ยวนี
นี่ นี่นี่
้ หยุด
อะไร
You're racist ด
ไม่
ี
เอาจริงๆนะฉันไม่ได้ให้พูดแบบนั้นนะครู
แต่เธอไม่ได้หมายความแบบจีนแบบนั้น
ไม่รู้ ไม่มันคือเพลง
อืมอืมอืมอื้
แล้วมันมีคำนี แต่ฉันไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแบบนะคงอยู่ดี
ม ไม่มันนี่กับนี่นี่นี่
อะไร
เห็นไหมมันคนละอัน Bro got exposed.
อะไรฉันไม่ได้เออ
นี่ไม่ได้ทำไม่ทำอะไรเนาะอยากโดนเนาะ
อุ้ยเจอพี่กล่อง
ขุดหินซี่ก็ได้แล้ว
ไม่อยากขุดขี้เกียจ
ขุดหินซี่กดถือขุดหินกระโดดดีเออจำจำ
อุ้ยแบ็คเต็มเลยฉันรู้สึก
<laughs>
บอกแล้วไง
เธอกำหน้าเราเหมือนเมื่อกี้ดิเออเห็นไหมทุกคนมินดี้เถื่อน
เที่ยอะไร
เฮ้ยเราทำเสร็จแล้ว Daily Task เสร็จแล้ว
ตุงอะไรอะไร
มันมีหีบ invisible อะ What the heck เฮ้ยอะไรมา หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ shard เพราะเราทำ quest ทั้งหมดเด้
short อะไร
เราขุดมาเยอะกว่าเธอแล้ว Officially Nedkun ได้ขุดเธอ ที่จริงเรา surpass เธอตั้งนานแล้วไม่ได้ดูนี่นะ
เอามานี่เอามานี่ดีเอามานี่ดี
yippee yippee ฉันดู quest เธอที่เหลืออยู่ อุ้ยตามเรามาเร็วฉันดู
ได้
quest เราตะดึง
ไอตื้อดึงอะไร
เห็นไหม Never slack.
No go สอง สอง
นี่ตามเรามาเร็ว นะขอร้อง
อย่าเพิ่ง
เอาได้ยังยังไม่ได้ please มาเร็ว
เอาคงโดเดินคงโด
นะตามเรามาเร็ว ให้เรามาสุ่ม
เลยแค่สาม สามอันอีกแค่
อ่า auto correct ขอดู quest เท่าหน่อยให้เอ็กซ์
สามสามสาม
พี เอส อะไร ดูดิ shiny holder ให้เท่าไหร่ โอเค สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี ไม่ค่อยอ่ะ ดีดูแล้วเราจะสุ่มแล้วนะ เราดูเธอสุ่มมาตลอด ตาเราบ้าง ได้อะไรได้อะไร first try เฮ้ย ได้ double jump pouch กระเป๋าเพิ่มขึ้นไม่เอาเราได้ double เราได้ triple jump มันดีดูนี่นะกระโดดมานะสามสองหนึ่ง
โอ้ยช่วยพูดจัง
yippee
เอ้ยไม่
เธอเตี้ยสาม
เฮ้ยกระโดดขึ้นมาในนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดูนะ
yippee
ฉันกระโดดบนหัวผู้ชายคนนี้
สั้นเกิน
แล้วทำไมเธอต้องกระโดดบนหัวผู้ชายคนนั้น
ไม่กำลัง
อยากได้ทริปเปิลจัง
เอาไม่นะมินดี้ตัวเตี้ยมาเร็ว yippee เธอไม่เห็นเราเลยอะ <laughs> เนี่ยแล้วเราเห็นวิวทั้งหมดอะสวยมากเลยอะ นี่มาเร็ว มามากระโดดพร้อมกันนะ เดี๋ยวตามเรามาตรงนี้กระโดดมา test ตรงนี้เร็วมาเร็ว
จะไม่
มันดี มาเร็ว เชื่อเรา คราวนี้กระโดดบนหลังคาบ้านนี้นะสามอย่าเพิ่งสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ตัวสูงกว่าเธออะตัวเตี้ย <laughs> yippee
ยีบี
กระโดดลงน้ำกัน
โอเคไป
เอ้ยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง ก็ขอ เอออย่าเพิ่งยังไม่ต้องจบคลิป
อะไร
ตามเรามาเรามีอะไรจะโชว์ก่อน
ฉันจะทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย อีกแค่สามอันเอง
อีกเก้าร้อยปีเมนดี้จะไม่มีวันการทำ quest เมื่อกี้ curse yippee อันนี้ยังอยู่ปะ
เร็วเร็ว เร็วเร็วๆปล่อยฉันจะ
มินดี้มานั่งเร็ว มายืนตรงนี้
โอ้ยนะเข้ามานะ
ไปได้แล้วอะ อ๋ออ๋อจบคลิปแค่นี้นั่งยืนตรงนี้มินดี้ ยืนตรงนี้ ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน bye bye
บายเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อย่าเพิ่งเอาใหม่นะ bye bye แล้วทุกคนอย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์มินดี้ตัวเตี้ย ตัวเตี้ยสิ เตี้ยจนไม่มีใครเห็นนะ บายบาย